กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทักษญา สง่าโยธิน ขอนำเสนอรายงานปัจจัยที่เป็นอุปสรรคและแนวทางแก้ไขปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย โดยคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และการอุตสาหกรรมวุฒิสภา โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการศึกษาใน 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 เพื่อระบุและวิเคราะห์ปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย ข้อ 2 เพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขและปรับปรุงปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน และข้อ 3 เพื่อเสนอแนะนโยบายหรือมาตรการเชิงปฏิบัติที่ช่วยแก้ไขอุปสรรคและสนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมไทยในการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ เดินงานแบบวิจัยแบบ ผสานวิธี Mixed Methodology นะคะ โดยการทำวิจัยเชิงปริมาณนะคะ ด้วยการแจกแบบสอบถามให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมจำนวน 152 อุตสาหกรรมทั่วประเทศ โดยแบ่งเป็นขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่โดยนิยามของ SML ตามที่ได้ปรากฏนะคะ โดย ส่งแบบสอบถามให้กับผู้ประกอบการและตอบกลับมาขนาดเล็กจำนวน 64 องค์กร ขนาดกลาง 37 องค์กร แล้วก็ขนาดใหญ่ 51 องค์กร จากนั้นนะคะนำมาทำการวิจัยเชิงคุณภาพด้วยการสัมภาษณ์เชิงลึกกับกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่มีความพร้อมมีปัญหาพร้อมให้แนวทางในการแก้ไขนำมาประกอบเป็นผลการวิจัยได้ดังนี้ค่ะ ผลการวิจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยนะคะ จากการวิจัยแบบผสานวิธีสรุปผลได้ดังนี้ ในด้านแรกเลยอะค่ะ เราค้นพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือความท้าทายด้านนโยบายและกฎหมายนะคะ พบว่ากฎหมายที่ใช้อยู่ในอุตสาหกรรมตอนนี้ค่ะ มีความล้าสมัยและการบังคับใช้ที่ยังไม่เป็นธรรมยังไม่สอดคล้องกับบริบทโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ บางกฎหมายสร้างความเหลื่อมล้ำแล้วก็บั่นทอนในระบบความเชื่อมั่นของกฎหมายได้ แล้วก็ข้อบังคับที่ซับซ้อนมีความ ล่าช้าเกินความจำเป็น กระบวนการอนุมัติเอกสารและใบอนุญาตมีความล่าช้ามีหลายขั้นตอนที่ซับซ้อนอยู่ การผูกขาดตลาดและการทุจริตเชิงนโยบายยังปรากฏให้เห็นในด้านของการใช้อำนาจนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แล้วก็มีมาตรการกีดกันที่ลดความสามารถของ SME ไทย ปัญหาด้านอุตสาหกรรมในประเทศนะคะ ยังขาดกลยุทธ์ที่ชัดเจนในการส่งเสริมอุตสาหกรรมท้องถิ่นให้เกิดศักยภาพในการแข่งขัน ขาดการตอบสนองต่อมาตรการกีดกันทางการค้าของต่างประเทศที่ล่าช้า อย่างเช่นเราจะเห็นได้จากสินค้าจีนในประเทศจีนที่นำเข้ามา บางอย่างที่ มาลดความสามารถของผู้ประกอบการไทยนะคะ ปัญหาการแข่งขันในตลาด เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม มีการผูกขาดและข้อได้เปรียบขององค์กรขนาดใหญ่เกิดขึ้น ปัญหาด้านต้นทุนและการเข้าถึงทรัพยากรทางการเงิน ผู้ประกอบการสะท้อนเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ในเรื่องของต้นทุนที่สูงขึ้น และก็ต้นทุนการดำเนินงาน จากราคาพลังงาน จากราคาวัตถุดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และประกอบกับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของผู้ประกอบการเนี่ยมีข้อจำกัด ดอกเบี้ยเงินกู้สูง ในขณะที่เทียบกับภูมิภาคอื่น ๆ ที่ใกล้เคียงกันนะคะทำให้ต้นทุนเราของผู้ประกอบการมีสูงขึ้น เกิดความเสียเปรียบทางด้านการแข่งขัน และประกอบกับขั้นตอนการขอสินเชื่อมีความซับซ้อนนะคะ การขาดแหล่งเงินทุนที่เหมาะสม ถึงแม้ว่าภาครัฐเองเนี่ยจะมีนโยบายแล้วก็สถาบันทางการเงินเฉพาะกิจที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมความต้องการของ SME ในบางกลุ่มได้ ปัญหามาตรฐานสินค้าและก็การควบคุมนะคะ เรายังขาดมาตรฐานการควบคุมสินค้านำเข้าอย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาด้านแรงงานและทรัพยากรบุคคล พบว่ายังมีการขาดแคลนแรงงานฝีมือ แล้วก็การปรับค่าจ้างที่ยังไม่สอดคล้องกับประสิทธิภาพ ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยสูงขึ้น ในเรื่องของต้นทุนการผลิต ข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ยังพบว่าการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพาการนำเข้ามากกว่าการพัฒนาเอง การขาดแหล่งวัตถุดิบคุณภาพในการที่จะนำมาใช้ในการผลิตสินค้าที่เกิดประสิทธิภาพในด้านเทคโนโลยี แล้วก็สินค้าที่มีนวัตกรรม ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะต้องเผชิญกับอัตราแลกเปลี่ยนที่มีความผันผวน บวกกับสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ อย่างที่เกิดขึ้นอย่างเช่นภาษีนโยบายของทรัมป์ การขัดแย้งระหว่างประเทศ สภาพแวดล้อมธุรกิจและโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่เอื้อต่อการผลิต อย่างเช่นปัญหาด้านผังเมืองของบางพื้นที่ ปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทาน การจัดห่วงโซ่อุปทาน วัตถุดิบและอุปกรณ์ในประเทศยังมีต้นทุนที่สูง หรือคุณภาพไม่เทียบเท่ากับการนำเข้า ขาดการสนับสนุนให้เกิด supply chain ที่เข้มแข็งภายในประเทศ อย่างสะท้อนให้เห็นได้ในเรื่องของต้นทุนราคาพลังงาน ก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะคะ แนวทางแก้ไขและปรับปรุงให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในผลวิจัยนะคะ เรามีแนวทางประกอบด้วยข้อแรกเลยก็คือการบังคับใช้กฎหมายและระเบียบข้อบังคับ นะคะ ควรมีการทบทวนกฎหมายที่ล้าสมัยและลดความซับซ้อนนะคะทำให้เกิดระบบ One Stop Service ให้เกิดขึ้นได้ในหน่วยงานภาครัฐ การใช้เทคโนโลยี e-government เพื่อลดขั้นตอนการติดต่อของหน่วยงานราชการ พร้อมกันนั้นต้องมีการฝึกอบรมให้เข้าใจในกระบวนการใหม่ของเจ้าหน้าที่ การกระจายอำนาจในท้องถิ่น ควรมีการพัฒนาโครงสร้าง การบริหารท้องถิ่นให้มีอิสระในงบประมาณ และก็เรื่องของนโยบาย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคธุรกิจในท้องถิ่น เพื่อ ด้านการมีส่วนร่วมและการป้องกันการทุจริตเกิดความโปร่งใสมากขึ้นนะคะ สร้างความร่วมมือระหว่างจังหวัดในการแลกเปลี่ยนทรัพยากรหรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกัน การปรับโครงสร้างราคาพลังงาน และส่งเสริมพลังงานทดแทน ควรมีการปรับค่าไฟสำหรับอุตสาหกรรมให้เป็นธรรม ควรมีการสนับสนุนการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน และส่งเสริมโครงการนำร่องพลังงานสะอาดนำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม การส่งเสริมวิจัยและพัฒนานะคะ ควรมีการเพิ่มงบวิจัยและพัฒนาในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่น อุตสาหกรรม EV และเกษตรในรูปแบบของ Smart Farming สนับสนุนทุนฝึกอบรม สร้างเครือข่ายวิจัยเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการ การพัฒนาแรงงานให้มีทักษะที่เหมาะสม ควรมีการสร้างหลักสูตร Upskill Reskill ในสาขา AI แล้วก็ Automation ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และฝึกงานในสถานประกอบการสำหรับนิสิตนักศึกษาในปัจจุบัน สนับสนุนภาษีสำหรับบริษัทที่มีการลงทุน ในการฝึกอบรมที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมไทย อย่างเช่นในด้านของเทคโนโลยีและนวัตกรรม การสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ด้วยการจัดตั้งกองทุนสนับสนุน SME และเกิด ระบบบริการที่ครบวงจร One Stop Service ให้เกิดขึ้น ลดภาษีและค่าธรรมเนียมให้กับธุรกิจขนาดเล็ก เพื่อให้เขาได้มีความสามารถทางการแข่งขันเกิดขึ้น อบรมการบริหารการเงินและการตลาดดิจิทัล ตรงนี้อาจจะต้องเป็นคัดกรองจากผู้ประกอบการรายเล็ก หรือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่ยังขาดองค์ความรู้หรือขาดทักษะในด้านของตลาดดิจิทัล การพัฒนาความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนนะคะ จัดตั้งคณะกรรมการร่วมวางแผนพัฒนาในแต่ละอุตสาหกรรม บูรณาการทรัพยากรจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน จัดเวทีหารืออย่างสม่ำเสมอเพื่อเป็นการติดตามผลของโครงการ การสนับสนุนการตลาดและการส่งออก สนับสนุนข้อมูลการตลาดและการขยายตลาดออนไลน์ สร้างแบรนด์ Made in Thailand เพื่อเป็นการสนับสนุนการใช้สินค้าของไทย และเป็นการส่งเสริมการค้าของไทย พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์และมาตรฐานการผลิตสินค้า โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาใช้ การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่การผลิตนะคะ ควรมีการลดภาษีนำเข้าเครื่องจักรและเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีประสิทธิภาพต่อกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมไทย สนับสนุนโครงการต้นแบบที่ใช้ automation หรือการใช้ Internet of Things เข้ามาใช้ในการผลิต ฝึกอบรมบุคลากรให้มีทักษะด้านเทคโนโลยี แนวทางแก้ไขในด้านต่อไปก็คือการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันและความโปร่งใสนะคะ ควรมีการปรับปรุงระบบ e-procurement เพื่อลดการติดต่อระหว่างบุคคล บังคับใช้กฎหมายต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความโปร่งใสให้กับภาครัฐและภาคเอกชน สนับสนุนผู้ประกอบการในประเทศและการลงทุนรูปแบบลงทุนแบบคุณภาพนะคะ ส่งเสริมการใช้สินค้าภายในประเทศโดยนำเรื่องของ local content rule เข้ามาใช้อย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ใช้วัตถุดิบของคนไทยนะคะนำสินค้าไทยเข้ามาใช้ พัฒนามาตรฐานสินค้าให้แข่งขันได้ในตลาดโลก ให้สิทธิประโยชน์แก่นักลงทุนที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีและเกิดการจ้างงานในประเทศ พัฒนาบุคลากรและการศึกษานะคะ ควรมีการปรับหลักสูตรในสถาบันการศึกษาให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรม 4.0 หรืออุตสาหกรรมเป้าหมาย สนับสนุนโครงการฝึกงานระยะยาวในสถานประกอบการ อันนี้ก็ต้องมีการปรับหลักสูตรของสถาบันการศึกษา ผลักดันในการ upskill reskill ให้กับแรงงานไทย พัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนและความยั่งยืน โดยการส่งเสริมนโยบาย Circular Economy ในการรีไซเคิลและการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้นานขึ้น เพื่อเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม พัฒนาระบบ Lean Manufacturing เพื่อลดขั้นตอนการผลิตแล้วก็ลดของเสียในการผลิตของอุตสาหกรรม ลงทุนในเทคโนโลยีสะอาดและพลังงานหมุนเวียน อันนี้ก็เพื่อให้เกิดความสามารถทางการแข่งขันอย่างยั่งยืน ในด้านข้อเสนอแนะนโยบายและแนวทางในการดำเนินงาน ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานตวงคุณทรงธรรมวัฒน์ท่านประธานอนุกรรมาธิการเป็นผู้ให้ข้อมูลในลำดับถัดไปกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ